สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับกลับมาพบกับผมนะครับ บ่าวเป้แดนสตอช่องเช็คอินสตูดิโอนะครับ ช่องที่จะ พาเพื่อนๆครับพี่ๆนะครับ ผู้ที่รักและศรัทธาในสมเด็จ วัดระฆังและสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับ จะได้มาศึกษาด้วยกันนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ จะมีอะไรนะครับเพื่อนๆเห็นอยู่ตรงหน้านี้นะครับพระสมเด็จนะครับ ก่อนที่จะไปชมไปศึกษานะครับฝากช่วยกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจในการที่จะลงคลิปใหม่ๆนะครับ ผมก็พยายาม เอาพระสมเด็จที่ผมมีนะครับ ที่ผมมีเพื่อที่จะมาเรียบเรียงในการนำเสนอนะครับต้องรวบรวมเรียบเรียงหาข้อมูล เพื่อจะให้เพื่อนๆได้ ศึกษาไปด้วยกันนะครับพระสมเด็จที่เพื่อนๆเห็นตรงหน้านะครับเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ ยุคปลายเป็นพิมพ์สุโขทัยพิมพ์ใหญ่สุโขทัยนะครับมีเส้นสังกติแต่บางท่านนะครับอาจารย์ผมเองนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นพิมพ์จักรพรรดิ จริงๆพิมพ์จักรพรรดิ นักวิชาการหรือว่าอาจารย์โจ๊กนะครับเขาก็บอกว่าต้องเป็นเครื่องทรงของพระมหากษัตริย์ เป็นพระสมเด็จที่ใช้แต่งเครื่องทรงของพระมหากษัตริย์ถึงจะเรียกว่า พิมพ์จักรพรรดินะครับเพื่อนเห็นจะเห็นสังกตินะครับ สังกติ เป็นชายตรงนี้ก็เป็นชายจีวรลงมานะครับ พระสมเด็จนะครับพิมพ์ศิลปะสุโขทัยนะครับแต่ว่าต้นแบบมาจากพระแก้วขาวนะครับ ซึ่งมี ติ่งหูด้านนี้ด้านเดียวนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่สุโขทัยนะครับหรือจะเรียก ว่าพิมพ์ จักรพรรดิก็ได้แล้วแต่สะดวกครับเพราะว่าการเรียก ก็ว่ากันไปตามที่ถนัดกันนะครับ ส่วนพระองค์นี้ก็เป็นยุคปลายนะครับจะเป็นในส่วนของช่างสิบหมู่นะครับซึ่งฐานล่างก็จะดูมีร่องรางน้ำนะครับเส้นซุ้มก็จะใหญ่ๆโยๆมาทางฝั่งนี้นะครับการตัดก็จะตัดในรูปแบบที่เป็นชิ้นฟักจริงๆก็คือไม่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าจ๋า ครับก็ต้องมีการโยขึ้นนะครับเพื่อนดูนะครับมีการโยขึ้นอย่างนี้นะครับ นะครับนี่คือการตัดแบบนี้คือการตัดแบบธรรมชาตินะครับการตัด ที่ไม่ใช่เป็นบล็อกสมัยใหม่นะครับเพื่อนดูแบบนี้ก็ จะเห็นการตัดที่เป็น พูดง่ายๆก็คือคางหมูนะครับ เป็นคางหมูพระสมเด็จองค์นี้นะครับอยู่ในส่วนของเนื้อปูนนะครับเนื้อปูนผงปูนเปลือกหอยนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของหนึกนุ่มนะครับ หนึกนุ่ม หนึกนุ่มนะครับก็จะมีมวลสารหลักๆนะครับมีน้ำมันตังอิ้วเข้ามาช่วยประสานพระองค์นี้เคยผ่านการลงรักนะครับ มวลสารก็เป็นมวลสารหลักๆซึ่งมีข้าวมีอะไรองค์นี้นะครับผมบอกว่าเส้นซุ้มม้วนเห็นได้อย่างถนัดตาเลยนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นข้างหน้านี้ไม่ใช่อะไรครับผมมาประดับฉากไว้เฉยๆนะครับ ครับ เก๋ก็มีเยอะนะครับเก๋ก็มีเยอะนะครับเพื่อนๆซึ่ง พระองค์นี้นะครับผมบอกว่ามีการ แต่งขอบนะครับมีการแต่งขอบ มีการแต่งขอบให้เราได้เห็นก็ดีครับมีการแต่งขอบแบบนี้ ทำให้เราได้เห็นความ เปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ แต่เป็นการแต่งขอบที่มาตั้งแต่สมัยโน้นเลยนะครับไม่ใช่ว่าเพิ่งมาแต่งนะครับ หรืออาจจะ นะครับ เป็นการขนเพื่อที่จะเอาไปบดผสมยาหรือผสมน้ำนะครับเพราะมีความเชื่อว่าพระสมเด็จอันนี้เราเห็นผงมวลสารชัดเจนนะครับผมชอบมากมวลสารที่ มีสีออกสีน้ำตาลใสๆแล้วก็สีขาวนะครับ ถ้าใครรู้ว่าคือมวลสารอะไรคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ อันนี้มวลสารเหมือนโยนก้อนอิฐลงในโคลนครับเดี๋ยวดูด้านหน้าใหม่นะครับ ผมก็ใจร้อนนะครับจะส่งรอบองค์นะครับพระองค์นี้ มีอะไรให้ตื่นเต้นทุกวันนะครับพระสมเด็จเนี่ยหรือยิ่งลื้อกรุ ของที่บ้าน เป็นพิมพ์ใหญ่สุโขทัยเกตลุทุมนะครับ พระผ่านการลงรักเนื้อออกจะหนึกนุ่มนะครับ ขอบด้านข้างนะครับ นี่มวลสารสวยมากทำให้เราได้เห็นมวลสารนะครับ เห็นท่านั่งขัดสมาธิแบบมีมิติมีความสวยงามมากๆครับเพื่อนๆ ด้านหลังนะครับ พระองค์นี้ทั้งมวลสารทั้งพุทธศิลป์นะครับ ค่อนข้างที่จะมีความงดงาม โอ้นะครับคนที่สายที่เป็นใหญ่เป็นโตเป็นนักการเมืองผมว่าควรที่จะบูชารุ่นนี้ควรที่จะ ห้อยรุ่นนี้ผมว่าน่าจะ work สุดนะครับ เส้นซุ้มตะลุมตุมป่องเหมือนเทือกเขา ไม่ราบเรียบเห็นไหมครับตะลุมตุมป่องนี้คือเป็นธรรมชาติอยู่แล้วมาสวดว่าพระผมไม่เป็นธรรมชาติเนี่ย ผมไปตรวจสอบได้เนี่ยผมบอกแล้วผมฟ้องนะตามกฎหมายเนี่ยสามารถฟ้องได้ก็เรียกว่าหมิ่นประมาทด้อยค่าคนอื่นทำให้คนอื่นเนี่ยเข้าใจผิดว่าพระที่ผมนำเสนอเนี่ยคือพระปลอมมานำเสนอก็ผิดถ้าพระผมตรวจพิสูจน์ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่แน่ใจอย่าเชื่อว่าตัวเองเก่งนะครับถ้าตัวเองเก่งเนี่ยตัวเองต้องไปไกลกว่าที่ตัวเองเป็นอยู่ณจุดนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ คนที่สวดสำหรับคนที่สวดเกรียนๆหน่อยนะครับ นะต้องพิจารณาตัวเองด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับสั้นๆนะครับเพื่อนๆดูครับเพื่อนๆดูนะครับ เห็นไหมครับ ผมชอบการตัดแบบนี้นะครับผมถือว่าการตัดแบบนี้เป็นตัดการตัดแบบธรรมชาติมากๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับเพื่อนๆครับฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับกดถูกใจในการทำคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ